อ่าวันนี้เราจะเสนอห้าวิธีในการรับมือค่าย Luckpim นะครับผม ให้เสียงโดยออม อาร์ ที จี ที วี นะครับผม วิธีแรกนะครับ หาร้านประจำครับผม ถ้าคุณมีร้านประจำแล้ว การสั่งหนังสือค่ายนี้จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นหลายร้อยสองร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เพียงแค่คุณหาร้านประจำที่คุณสั่งหนังสือไว้ บอก เดียวกับร้านว่าคุณต้องการเรื่องอะไรในเดือนนั้น แล้วก็ให้เขาเก็บไว้แล้วส่งมาท้ายเดือนทีเดียว ไม่ต้องกังวลแน่นอนเพราะคุณจะได้หนังสืออย่างทันท่วงทีไม่ต้องไปรอกดกับพวกที่โกงราคานั่นเองครับผม ข้อนี้เชื่อมกับข้อต่อไปคือ อย่าซื้อของที่โกงราคาเกินจริงนะ การซื้อของที่โกงราคาเกินจริงนั้นน่ะ มันจะเข้าทางพ่อค้าผู้ที่ซื้อไปดอง ปล่อยให้มันเน่าคาคางไป คุณใจเย็นและรอ หรือถ้ารอไม่ได้ก็พยายามหาที่มันราคาไม่ได้โดดมากๆ อย่าไปซื้อพวกที่มันโดดมากๆ หรือโดดจนเกินไปโหวดจนเวอร์ โดดจนน่าเกลียดครับผม ข้อที่สามนั้น หาอ่านอีบุ๊กครับ ข้อนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกเรื่องนะ เพราะว่าอีบุ๊กของ Luckpim ช้ามาก แล้วมีบางแอปด้วยลงให้กับมังงะคิวก่อน ฉะนั้นการหาอ่านอีบุ๊กนั้นสำหรับการเก็บตามเก็บเรื่องเก่าๆอาจจะเป็นวิธีที่ช่วยได้ แต่บางเรื่องมันก็ไม่เป็นอีบุ๊ก นะครับผม ฉะนั้นจึงต่อไปยังข้อที่สี่คือ รอระบบ on demand ให้มัน work ครับผม เรื่องนี้อาจจะยากหน่อยนะ แต่ว่ามันเป็นระบบที่ Luckpim คิดมาแล้วมัน ผมรู้สึกโอเค ถึงจะรอเป็นเดือน แต่ว่าคุณจะได้หนังสือแน่ๆนอนในราคาที่ คุณ คาดไว้อยู่แล้วนะครับผม รอทางค่ายเขาปรับปรุงตัวบ้างให้โอกาสเขาบ้างนะครับผม ส่วนข้อที่ห้าก็คือ ปล่อยวางครับผม ข้อนี้ค่อนข้างยาวเลยนะสำหรับการพูดถึงคือการปล่อยวางของ ในที่นี้หมายถึง ปล่อยวางเรื่องนั้นไปเลยนะครับผม อยากจะบอกว่าการที่เราต้องเหนื่อยในการที่เราจะหาสิ่งบันเทิงเข้าตัวเนี่ย บางทีมันก็เกินไปนะ ก็เราควรจะหาความสุขที่มันอย่างอื่นมากกว่าการที่เราจะ นั่งทุกข์เพื่อรอค่ายค่ายเดียวเรื่องเรื่องเดียวนะผม อันนี้อาจจะเล่านิดนึงในด้านของประสบการณ์ที่เคยเจอนะ ผมอยากซื้อภรรยาของผมเป็นประธานนักเรียน ในช่วงที่ผมจะเก็บนะผมชะล่าใจอยู่แล้ว เพราะผมซื้อทางร้านตลอด แล้วมันมีเซ็ตวางขายเล่มหนึ่งถึงเล่ม น่าจะเกือบเล่ม น่าจะเล่มสิบ สิบห้ามั้งมันจบเล่มสิบแปดป่ะ เออนะมันถึงสิบห้าคือช่วงที่มันหยุดแปลไป อ่า ผมก็ไม่ได้ชะล่าใจหรอก ผมก็ปล่อยมันไป จนถึงตอนนี้เนี่ย ผมขอราคาที่มันไม่สร้างบ้านในกลุ่มนะ แต่ปรากฏว่า มีคนมาเม้นแนวดูถูกบอกว่า คุณจะรับหนังสือค่ายเนี้ยมัน คุณหาราคาแบบนั้นไม่ได้หรอก อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับเป็นการตอกย้ำว่า พ่อค้ามีแต่พวกโกงราคาหรือเปล่าในการขายหนังสือเก่าๆของ Luckpim นะครับผม นั่นแหละครับ หนังสือบางค่ายเก่าๆ อย่างค่ายสยามอินเตอร์คอมิกอย่างเงี้ย มันราคาไม่ได้แพงมาก แถมยังมีการเอามาปล่อยเลนหลังลดราคาเพราะอะไรนั่นแหละ เพราะว่าเขาปริ้นมาค่อนข้างเยอะนั่นแหละ ส่วนบางเล่มที่ไม่ปริ้นแล้ว อย่างเช่น City Hunter หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่มันเก่ามากๆอ่ะ ไม่ได้เก่าขนาดของ Luckpim อ่ะ มันก็มีขายใน community ราคาไม่ได้โดดมากขนาดนั้นด้วย สองเท่านี่คือแบบเต็มที่สุดๆแล้วอะ สุดๆจริงๆอะ คือสองเท่านะครับผม เท่าที่เจอมา โอ้ ยังไงคลิปนี้ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ พูดถึงข้อปล่อยวางแล้วขอให้ทุกคนพยายามกันด้วยนะครับผม สู้ๆครับทุกคน